ต่อให้รักยิ่งใหญ่สักเท่าไร ต้องยอมให้เล็กเวลาที่อยู่ใกล้เธอ ไม่บอกรักความจริงคือมันรักมาก ไม่ส่งยิ้มความจริงในใจยังแค้นอาย แต่อย่างน้อยได้เดินข้างเธอและทำทุกอย่างที่มีความหมาย ว่าฉันรักเธอ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง นะครับ กับ EFM on ที วี นะครับ และยังอยู่กับทีมงานและทีมนักแสดงบางส่วนเท่านั้นครับ ของ Love on Air นะครับ และเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเพลง ซึ่งต้องเรียกว่าเป็น soundtrack นะครับ ของซิทคอมเรื่องนี้ด้วยนะครับ ไม่บอกรักแต่รักมากกับอ้อมสุนิสา ต้องถามสักนิดนึงว่าทำไมถึงเลือกมาเป็นเวอร์ชันนี้แล้วให้ให้อ้อมเป็นคน
คือเพลงนี้เดิมเป็นเป็นเพลงที่เราเคยใช้ใน Club Friday The Series ตอนซีซั่นแรกนะคะ
ครับ
ที่เป็นตอนที่ชื่อว่า
ครั้งหนึ่งในความทรงจำทำไปได้อย่างไร
อ่า ค่ะ
อืม
ซึ่งซึ่งเพลงนี้มันเป็นเพลงที่บังเอิญมันตรงมากกับความรู้สึกของนางเอกของเรื่องนี้
อือหือ
เราก็เลยเอามา cover ใหม่โดยเปลี่ยนให้มันเป็นสุนิสาร้อง เพราะว่าคือคือนางเอกเรื่องนี้มันไม่ใช่สวยหวานนะคะ
อือฮึ
นึกออกปะเพราะฉะนั้นคนที่จะถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกของนางเอกได้เนี่ยมันต้องเป็นนักร้องแบบอ้อมอ่ะ
ครับ ครับผมอืม
อืม
อืม
นะ
ห้าวๆอย่างเงี้ยฮะ
อ่ะกลับมาสักนิด